สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอป Crazy Farm หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตการถอนเงินให้นะ ยอดเงินที่ถอนในคลิปเมื่อวานก็จะเป็น 45 บาท 10 สตางค์ อันนี้คือยอดเงินที่กดถอนมาล่าสุด Crazy Farm เป็นแอปที่ จะบอกยังไง เล่นก็ไม่ได้ยากก็ไม่ได้ง่าย แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยาก <laughs> พี่ก็ว่ามันยาก แต่ถ้าอะไรคนชอบแบบนี้ก็คิดว่ามันง่ายนะคะ อันนี้ยอดเงินนะ 45 บาท 10 สตางค์ ส่วนหน้าตาของ Crazy Farm จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่เล่นไม่ได้ หลายคนใช้ iOS แล้วก็สอบถามกันมาเยอะมากว่า พี่มันมีแอปที่ iOS เล่นได้ไหม มันมีตัวที่ iOS ทำได้ไหม คือแอปเกมอ่ะ อันนี้พี่พูดตามตรงนะ ว่าแอปเกมอ่ะ หาของ iOS ยาก ยากมาก ถ้าเราใช้ iOS แล้วเราอยากจะได้เงินฟรีจากการหาเงินออนไลน์อ่ะ พี่แนะนำให้ทำแบบสอบถามนะคะ เพราะว่าแบบสอบถามหลายตัวเลยที่ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ส่วนเหตุผลที่ iOS แอปแบบนี้เขาไม่รองรับก็จะเกี่ยวกับเรื่องแบบ เรื่องที่ระบบเขาปิดกั้นการดาวน์โหลดแอปต่างๆอ่ะ มันอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าพี่เคยลองใช้อ่ะ นุชเคยลองใช้ iOS อยู่พักหนึ่ง แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์เราอ่ะ เรารู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราจะหาเงินออนไลน์อ่ะ เรา iOS อ่ะ คือจบเลยแหละ เพราะว่าเกมอ่ะ มันก็ดาวน์โหลดไม่ได้ ถูกไหม ทำได้แต่แบบสอบถามอย่างเดียว ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Android พอใช้ Android แล้วมันตอบโจทย์เรา เราก็รู้สึกว่า เอ้ย Android อ่ะ เหมาะกับพี่ที่สุดแล้ว มันจะว่าเรื่องราคาด้วยก็ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Android มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ อันถูกๆมันก็มีราคาในเรทที่จับต้องได้ แต่ในเรทที่ราคาเหยียบกับ iOS ก็มี ในบางตัวอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำ ก็เอาที่เราสะดวกที่สุด เอาที่เราไหวที่สุด แล้วก็เอาที่มันตอบโจทย์เรามากที่สุด อันนี้พี่พูดถึงในกรณีของน้องๆที่กำลังจะซื้อเครื่องใหม่นะ ก็คิดและพิจารณาเอาละกัน แต่ถ้าเราถนัดใช้ iOS มาตั้งแต่แรก เราจะเปลี่ยน Android มันก็รู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ใช่ไหม อันนั้นก็ใช้ไป แต่ว่าส่วนตัวนุชมองว่า Android อะตอบโจทย์นุชที่สุดแล้วนะคะ มาถึงไหนแล้ว <laughs> มัวแต่พูดเรื่องโทรศัพท์ก็อภัยนะคะ อันนี้คือ Crazy Farm การเล่นเกมก็เนี่ยตามเนี้ย ให้เราเอาผลไม้3อย่างวางติดกัน นี่ ก็ อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าบางคนรู้สึกว่ายากมันก็ยากแต่ถามพี่ว่าพี่ยากพี่ว่ามันยากไหม คือนุชก็มองว่ามัน ก็ยากนะเนี่ยค่ะมันก็ยากนะแต่ว่า มันไม่มีอะไรยากเกินความตั้งใจของคนถูกไหมนี่ประมาณนี้อันนี้คือการเล่นเกมนะคะ ส่วน ธนบัตรมีคนสอบถามมาว่าธนบัตรมันถอนได้ไหม คืออย่างที่บอกค่ะว่า ตรงเนี้ยมัน ไม่สมเหตุสมผลกับคำว่าเงินฟรี คือคุณเล่นแล้วคุณสะสมธนบัตรได้ 1,400 แล้วคุณจะกดถอนเงินได้ 1,400 บาทเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อะแต่ว่า อันนี้ออกตัวก่อนเลยนะว่าแต่ถ้าในทางกลับกันสมมุตินะถ้าเขาขึ้นว่า 1,400 อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้ายอดถอนจริงๆมันอาจจะถอนได้แค่ 1% ก็คือ140 บาทอันนี้ก็ได้เพราะว่า พอเวลาเล่นแล้วมันท่านขึ้นธนบัตรแบบนี้นุชก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรือใครที่เคยถอนจากธนบัตรตรงนี้บอกกันนิดนึงว่ามันได้หรือไม่ได้เพราะว่าหลักๆที่นุชกดถอนก็จะเป็นการถอนจากเหรียญทองเนี่ยค่ะอันนี้คือการถอนทั้งหมด เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอน นี่ 45 บาท 1 สตางค์ เนี่ยค่ะถอนสำเร็จ ก็ยังจ่ายดีนะคะยังจ่ายดียังจ่ายปกติอยู่ก็ลองเล่นดูละกันสำหรับคนที่ชอบแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆการหาเงินออนไลน์มีหลายแบบหลายอย่างให้เราทำนะคะเอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาอัปเดตการถอนเงินของ KC Farm ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ